เฮ้ยบ้าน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 กันบ้านเลยกันบ้านกันบ้าน
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
กันบ้าน โอ้โห พวกนี้หลอยเก่งพวกนี้หลอยเก่ง ดันดันดันเราจะแพ้ไม่ได้
Legendary. Onslaught.
ดัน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 ป้อมเรียบร้อยป้อมเรียบร้อย อันนี้โอ้จบเลยผมว่างั้นจบเลย
Your team has destroyed a tower.
ไปเนี่ย ไงล่ะครับพี่ไงล่ะครับพี่ โอ้มันจะดันบ้านอย่างเดียวเลย จะโอ้โหชนะจนได้ ไงล่ะ โอ้โห ชนะสิครับจังหวะนี้ ดูสกอร์พิศกรดูสกอร์พิศกร คอยดูนะคุณผู้ชม แหม คือแบบพี่ไม่อยากพูดมากอะเจ็บคอให้แบบ ประชาชน ดูแล้วกันว่า เอาภาพแล้วกัน นะ เอาภาพบ่งบอกแล้วกันนะครับผม โอ้ พูดมากเจ็บคอ เห็นเห็นน่ะเห็นเห็นนะครับคุณผู้ชมเห็นเห็นน่ะโอ้อะไรขนาดนี้เห็นเห็นน่ะโอ้ย เอาล่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าหากว่าอยากจะเล่นกับพี่ก็แอดเข้ามาหรือว่าใครอยากจะตบพี่ก็เข้ามา เรียกมาเลยอยากหนึ่งเหรอมาเลยจัดให้